ายดีพี่น้องมาบัดนี้คอยหิวเข่าวเลยคอยหิวเข่าวจนสั่นละสามสี่โมงเลย นี่ คอยซื้ออันแมงจีรอน้ำนางทองทองอันเอามาขายให้ห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย ห้าสิบพันกะ บ่ฮอดร้อยเนาะ ร้อยหนึ่งมันสิหกสิบพัน พี่น้องขวแมงจีรอ แล้วก็ นี่เดี๋ยวนี่ ไปขุดหน่อไม้นอนนางดินมาสิแกงกิน พี่น้อง อืม พี่น้อง คั่วก่อนใส่เกลือใส่ผงชูรสก็พอ สดๆเลย คักนะของปลามน เอาไว้ให้ปลามนกินนะเด้อมันกินจนเบิด
เอากูแบ่งไปให้นะ
เออ
กูฮุบมา
พอละสูนี่ มาพี่น้องมากินน้ำกันแล้วแล้ว
เอาขนม
กินข้าวเด้อบัดนี้หิวข้าว มาพี่น้อง
มานะสาวมา
มาสติ
มาเด้อแม่เด้อ
กินแกงน้ำไหม นี่นี่เอาตัวนี้ลูกมันต้องบเผ็ด
เดี๋ยวแม่ตั้งให้
ได้ในมันละโอ๊ย
มันอยากแกงหน่อไม้มันบ่ได้สนว่าเพชร
มันสิบ่เน่าที่ในมันอ้าเจาะแล้วมันสิเป็นปลูกได้อยู่บ่
บ่
มาเจาะแม่กันเจาะเลย เดี๋ยวในมันมาปลูก
มันสุกค่าต้นมันเน่าบ่
อืมมันเน่า
อืมเสียดายเลยโอ้ยคือบ่ไปจอบเบิ่งเนาะ
คอยรูดเอาแต่แต่อันนี้มันรูดเอาแต่ในมัน
เอาพันมันเนาะ ซื้อกับแพงกับต้นมึง
ไม่ห่วงว่าว่า
มาแมง กินได้ไหม
กินไม่ลูก
อาจารย์มาใส่เอาเขาบ่อยากกินอยู่นี่กัน มันแม่คือเห็ดแบบนั้นอันนี้คือเห็ดบ่อยาก
อยากมัน
อยากยังค่ะ
อยากมันเบอร์เกอร์ อยากคาราเปา อยากฮอทดอก อยากพิซซ่าอืม ของมันอยาก
ใกล้ไอ้นะ
มันกินแบบนั้นบ่
อืมขนมปัง
ถ้ามันบ่หวดลวงก่อนแหละได้ก็สินั่งมาใส่ก็สิเอามากิน
แซ่บแล้วค่ะ สุกแล้วบ้ามาเขียวๆน่ะ
มันก็ซุกแล้วแข็งอยู่ซุกแต่ว่ามัน
สุกแบบนั้นแหละ เปลือกมันเขียว
อืมนี่เอาด้วย
เคี้ยวเสวยเราว่าซื้อมาเนี่ย
บ่แม่นมะม่วงใหญ่
ตกมาว่าเคี้ยวเสวย
เขียวใหญ่มะม่วงใหญ่บ่แม่นเสวยเขียวเสวยหน่อยบ่ใหญ่ปานนี้
กินกับยัง อืมกินกับก้อนหรือยังครับ
อันนี้ผัดหมักอาหารลาวๆบ้านๆคือแม่เนาะ
อืม
บัดนั่งอันนั้นผัด กินอาหารฝรั่ง
อ่ะ
เวียด
อืม
นางเวียดจีนอะไร
อืมไข่ดาวฮอทดอก
ฮะ
ที่แม่เว้าเองเด้อมึงเว้าเองใส่ไล่
อืม คือว่าแม่บอกเองนะ
เอามาหน่ะไหมปัดไปยืนอย่างอยู่หันมันไม่รู้ มันนั่งแล้วนั่งทางหน้าเจ้าก็ได้
ห่อนแค่ขอมานั่งโดยสารมา
ฮ้อนก็ฮ้อนแล้วคอยก็ฮ้อนคือกัน ฮะ
นั่งพี่แล้วนั่งพี่อาจ้านั่ง
แขกผู้มีเกิบ อืม แขกผู้มีเกิบทุกท่าน
มา
พ่อไม่น้อยไปไหน บอกเรามาพี่แน่
มาไม่ตักให้ ตักก่อนเด้อ ตักให้ลูกให้หลาน
เพชรเนาะ
ยังบ่ทันได้กิน
เพชร
เรือบ่ฮู้ มันฆ่าคอมันฆ่าคอลูกจิหล่อนะอย่ากิน
เจ้าก็จะตีนมันออก เอาจะก้นมาให้มัน ลูกเขาไปกินบ่เป็นแล้วแบบนี้ กินเป็นแต่แกงหน่อไม้กินเต็มกิน
เอากิน ฆ่าคอตัวแหละ
จ้ำจะนับมัน แกงหน่อไม้แกงไว้
อืมยังไปขั่วตื่นยี่บอกมันบอกกอกบอกกิน
พอแล้ว
อืม
เขาว่าทอดกรอบได้เลย
ฮ้อน หาใส่พัดลมก่อนหุ้งอ่ะ
ยายเอ้ยพ่อพ่อพ่อโทรศัพท์นะ
เออ
พ่อพ่อ
หันพัดลมมา
เออพ่อพัดลมเจ้านะแม่
สิตายแล้วเนี่ย
ทั้งที่สิขาดแล้ว
ตายแล้ว เพิ่งบอกว่า
ถึง
รู้ไหม
ยกมาพี่แจ้งเลย
เปิดแห้งๆก็
ได้เงินก่อนจะซื้อพัดลมใหญ่มาตั้งไว้อยู่นะ
เอาแม่จะบ้า
ของกูไม่ได้หน่วยใหญ่ค่ะ มึงซื้อใบผัดไปเด้อ
เอามานะ
เอาแล้วกูมาให้ก็กูมา
เย็นแล้วบอก
อืมเนี่ย
ซื้อใบผัดใส่แค่นั้นแหละกูซื้อพันสองพันสามถูก
เราไปนั่งกินที่พัดลมกับแป๊บ
เอามา
ใบมันอ่ะร้อยยี่สิบบาท ของกูมันปลายหน่วยแล้ว
ซื้อเอาดอกมาเอาลา
กูให้ให้ที่เอา เขาให้ซื้อกูซื้อให้ซื้อสำหรับค่าร้านเนี่ยเนาะสาจี
หมดแล้วมันเก่าเลยเนาะ
มันเก้าไซ
คุณป้า
ไม่ใช่ กูซื้อแต่กูตั้มแค่นั้นแหละ
เลยเชื่อแล้ว
ใบพัดมันแตก
แล้วพันแจ๊ก
ถือมาแล้วคือว่าเป็นมือสองเข้าใจบอก ผมไปใช้งานก็ตามเนาะ
กูซื้อแต่กูวิตั้มโดนสัพพยเพชรลังแล้วเกือบหัก
นางอันนี้ป้าบึงไม่ปิดออกตีนนี่ลูก
อ้าวบัตรนางอันนี้มันอยาก
เดี๋ยวยังมันคาคอมันบริยานได้ลูกอันนี้
แซ่บดูแม่เว้ย นี่หมอกกันยังแม่นี่มาเข่ากับตักเรา รู้สึกเข่า
ยืนกิน
มันคากล้องไปเสือ แต่กายอ้นคือว่าบุษคากล้อง
ลูกข่อยมันดึก
ตั้งไกลๆ
เขาก็เลยใส่ตัวนี้
เพื่อนอ้นน้อยก็ฮักก็เห็นมาให้ไม่เท่านั่งมาพี่ลูกหลานแม่ไหมนั่งน้ำเออ
มันยามันโมโหว่ามันอันนั้นเบิด
เออนั่งน้ำเท่าเด้อ กินมาข่าว นั่งน้ำเท่ามอนเด้อกินที่หล่อได้
ผิวมันได้ดีกัน
กินที่หล่อ
พอเลี้ยงเอาดีๆนะผิวพรรณงามขนาดนี้
น้องแดดใหญ่มันก็เอาครัวจีนเลยนะ
เอาเลยนะว่าได้ก็เอาเลย
พี่น้องก็เอาครัวจีนเลยใหญ่มัน
เจอเรื่องจีนกูเลยสร้างเรื่องจีน เบิ่งในความมันหาจับเอาสู่เอาคนเอาเมีย
จีนเนาะความละลายเดียวเดี๋ยวจีนระบาดเมืองลาวฮะ
อืม ดินอยู่ หลวงพระบางอยู่เวียงจันทน์มันยึดเป็นของมันหมดเลยเดี๋ยวนะ
อ่า ว่าเรื่องกันเพียงลาวฮะมันก็คือกันนะ
อืม
อยู่ใช้สิบ่มีจีนทั่วประเทศ
ทางคุณหุ่นแห้งเลยมันไปอยู่ทุ่งเฮียนเฮ็ดโรงแรมอยู่หลวงพระบาง
ถ้าลวงบอกแก้วเป็นของเขาไปละบอกแก้ว
อืม เถื่อนอีกเนาะ
อืม
ไปค่ะ
บ่มีเงินจะไปบอกแก้วนะใช้เงินมหาศาล นอนโรงแรมคืนหนึ่งก็เป็นหมื่นล่ะ
เบิ่งเบิ่งแม่ฮักเอาตีนทางให้
เขาบังข่าวพัฒนาพัฒนาด้วย
อะไรเหรอ
ไม่เกิดเชื้อเกิดเชื้อกันอย่างนั้น
บ้านเฮาแต่เก่าบ่ได้เป็นได้แบบนี้
ตายแล้วกันเบิด
หากจีนเขามาครองนี่เนาะเป็นหมด มีหมดแล้วเลยจ้ะ กับบ่แม่นดอกว่าสวยไปผู้มันดีก็ดีจีนก็
แม่นเนาะ
ผู้มันสวยว่าเฉพาะผู้มันสวยนะ
อืมตรงนี้ก็ดี
อืมผู้มันดีก็ดีจบผู้จบในบ้านน่ะก็จักจะได้คนเอาบัวจีนนี่มาหาใจหั่นก็
บ่ดีก็บ่ดี
หมู่เฮามาได้ผัวจีน มันไปเห็นงานมาเลกลับมาได้ผัวจีน คนมารวย
จบก็จบ ก็จบก็จบ
รถเรือนมันจอดเรียงกันอยู่สี่หาคัน มีคันละหาหกล้านบาท
อ่า
ถ้าแขกเพื่อนมัน ไม่ได้ก่อนไม่ได้ยังก่อนไป แต่อายเขา เขาไม่รู้เขาบอกกล้าไปทำ
ยังมาจะเสียได้ยังอันนี้ได้ยังก็อ้าวนั่นล่ะแล้วเขาแพงหาอะไรยากเอาหาเงินให้ใส่แล้วก็ว่า
งามหุ่นงามสูงคือดาราเนี่ย เอาไปเรื่อยๆได้เฮ้ยผัวเองบริชนได้มันละ
มึงเด้อคาคอเด้อ
บางทีเองเตะถิ่มไปได้เองเปลี่ยนไปได้
เออปิดตีนมันออกมันสิเกาะคอจ้ะ
หาเงินโดยเฉพาะพระชิบายนังกระสัง
อืมปิด
กูเมื่อนี่เพิ่งมีเพชรกล้าว่าให้เอง ตะกี้นะว่าอีกะเลอีกะเลกูเมื่อยังกล้าหรอก
แน่มาแล้วกันแม่
อืม
กันแม่ก็บ่มีแหละก็ว่า
อืม
บ่กะลีบ่กะลี
กูเมื่อนี่บ่กล้าว่าเลย ไปใส่มาใส่เอิ้นจะเจ้อืม
คันมีเงินน่ะ เป็นกะหรี่ก็เอิ้นเจ๊ อืม
นั่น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 
คันบ่มีเงิน
ปิดตีนปิดตีนมันเอาเอาตีนมัน
อะไร
ที่เขาเอิ้นคนบ่ดีน่ะแบบ
เอา ปิดเอา คนบ่มีเงิน ว่า
เป็นกะหรี่เลยบ่มีเงินหั่นนะ
เออ
แล้วเขาเว้าอยู่หั่นแล้วกะหรี่กะหรี่คือเขาเว้าจะข่อยนี่ เขาบ่ได้เป็นเจ้าของแล้วเขาก็เว้าจะข่อย
ได้ผัวจีน ผัวเจ้าของโรงงาน วัฒนาดีแท้ๆว่ะ แต่อ่อนมันงามนั่นเด้ หุ่นคือดาราคนหน้าตาคือดารา
ก็แม่แหละมันพอได้ดีมันจังได้ดีคนนะ มันบ่พอได้ดีมันก็บ่ได้
ผู้งามกัน
บ่ชีวิตมันน่ะคือบ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามันลำบากเลย
กันนะ
มันหาเงินนั่นนี่มันบ่ได้ค่อยลำบากหรอกมันเอาแต่รวยรวยทั้งนั้น
แต่วาสนาของมัน
กะว่าบ่ให้เงินมันแล้วมันก็ตีโตออกห่างรถหาผู้ใหม่รถมันแบบต้องมีสำรองไว้ตลอดมันแบบ พ่อกับแม่เนาะทำใจเงินส่งให้เดือนละแสนบาทสองแสนบาทให้พ่อกับแม่ใช้ อืม
อีปกติมันหมักแต่ในแกงมาม่ามื้อนี้มันเมากิโลอย่างเดียวนะ
มันบอกมาแม่มอนมึงอยากกินยังกูจะเลี้ยงบ่บ่บ่ว่ะ จากอายหมู่เฮ้ย
มือทางไหนวะ
หมู่กูนี่ละมึงบ่ฮู้ดอกบอกไปกะ หมู่อยู่ท่าแขก เพื่อนมันอยู่ท่าแขกอยู่รักสาม อยู่แถวตลาด
ลุกลุกลุก
เมากิโลอย่างเดียวอีก
อืมหนักกิโลบ่ลูก แซ่บบ่กิโล ลาแซ่บกิโลบ่เออ กินลูกกิน
อืมน้ำมันนี่หวานหวานเนาะ
น้ำมันนางดิ้นมาเนาะมันก็ไว้
อืมขุดลงไปแบบแห้งก้นใหญ่ ชับไปชับไปจั่วจั่ว
นางพญานางดินบ่
อืม เอาละพี่น้องคำนี้ละคน คนละ
ไป
คักบ่
ไปก่อนพี่น้อง
บายบายเด้อพี่น้องบายบายแม่เอ้ยจะควรแต่นะ
นั่น
อืม
ทางนี้เด้
บายบาย
อืม
อ้าว
กล้องมัน
เออ